Hollywood Game Night Thailand
น่ารักเกินเบอร์น่ารักเกินไปเรียกเธอว่าใจได้ไหมคะคนดีบอกรักทุกวันบอกกันทั้งปีโอ้ยายีของฉันคือเธอน่ารักปงปงน่ารักเกินไปไอ้ตาหวานใจห่วงใยคะคนดีบอกรักทุกวันบอกกันทั้งปีโอ้ยายีของฉันคือเธอ
จังเลย
น่ารักจังเลยนี่
สู้สู้ซีซี
ไอ้เต้าหมี
น่าขยำสู้สู้ซาซาแก้มเธอแดงแต่จะมัมบึ้มบึ้มบัมบัมอยากจะอ้ำจังเลยเนี่ย
โอ้โห
ขอบคุณหลวงพ่อวัดพืชอุดมด้วยครับ
เพลงชื่อว่าเพลง
ฉ่ำครับ featuring กับน้องหนิงปัทมา
โอ้ยตอนนี้โหลดได้แล้วทุกแพลตฟอร์ม
ครับผม
ใช่ไหมฮะไปหาฟังกันแล้วดูกันเยอะ
ๆเราเน้นสนุกสนานครับเพราะทุกวันนี้ลิขสิทธิ์เพลงมันแพง
ครับ
ไอ้พวกนี้ชอบทำเพลงทิ้งๆว่างๆอย่างของผมทำยังได้ถวายหลวงพ่อบ้าง
หลังจากนี้ไปนะครับเราตั้งใจกันแล้วนะเพราะคะแนนสูงสุดเนี่ยนะครับจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตที่นี่แข่งกันข้อละห้าคะแนนกับเกมเกมนี้ครับไปไหนดีครับ ทีมของคุณโน้ตเนี่ยคะแนนนำเพราะฉะนั้นเขาจะได้เล่นก่อนวิธีการเล่นก็คือคนขับต้องเป็นคนที่รู้สถานที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเขาจะนั่งขับอยู่ตรงนี้ที่เหลืออีกสามคนจะเรียงแถวกันอยู่ตรงนี้พอผมบอกเริ่มปุ๊บคุณจะลงไปนั่งพอนั่งปุ๊บคนขับจะถามว่าไปไหนดีครับเราก็เริ่มใบ้แล้วอยากจะไปสวนสนุกที่อยู่ตรงคลองสองอะครับ
ดรีมเวิลด์
เอออย่างเงี้ย เออแล้วก็คนคนขับก็ต้องตอบมาว่าดรีมเวิลด์
ที่คุณไปมาเมื่อคืนนี้
เออรัชดารัชดา
ไม่ใช่
ที่ไหน
วัดดาน
โอ้ วัดดาน
ฝั่งนี้ใครจะเป็นคนขับครับ
คุณแม่ฮายครับประสบการณ์ขับรถเยอะสุดแล้ว
โอ้เพราะฉะนั้นเขาจะรู้สถานที่เยอะแยะมากมาย
พอได้พอได้
พอได้
พอเดินสายในประเทศนะในประเทศนะ
ในประเทศมาเลยครับมานั่งตรงนี้ที่เหลืออยู่เข้าแถวได้เลยครับ พร้อมแล้วไปครับ
ไปไหนคะไปซื้อข้าวหลามอ่าน้องมน
อ่าเป็นที่ที่เครื่องบินออกอยู่ฝั่ง
นั่งครับนั่ง
ฟาวฟาวฟาว
ฟาวไปแล้วครับบนออกไปเอาคุณครับ
ไปไหนคะ
ปกติปกติแม่ไปไหนฮะ
ไหว้พระไหว้พระที่วัด
มีคำว่าวัดครับ
วัดวัดพระแก้ววัด
ไอเวลาเราไปเรือ
ไปเรือ
ต้องไปลงอะไร
ท่าน้ำ
อ่าวัดท่า
วัดท่า
อะไร
วัดท่าอะไรครับ
วัดท่าอะไรวะ
ธรรมชาติคือธรรมชาติเลย
เอาไว้ตีหัว
เอาไว้ตีหัวอะไรเนี่ย ไม่ใช่เดี๋ยวนี้
วัดวัดระฆัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
วัดไปไปก่อนไป
เนี่ยเนี่ยโอ้โหอยู่ตรงเนี้ยอะไร
ปาเก้
ไม้ จะได้วัดท่าไม้ก็ไม่ยอมเล่นมันจะเล่นต่ออ่ะอันนี้ไป
ท่าไม้อ่ะ
อ่ามีพญานาคค่ะอยู่ใต้ใต้ภูเขามืด
ๆที่
เข้าไปมืดๆไปดูค้างคาวข้างในอะไรคะ
ดูค้างคาวถ้ำถ้ำ
ถ้ำอะไรมีพญานาค
ถ้ำนาคา
โอเคไป
ไปไหน
ที่ที่เลี้ยงวัวเยอะๆอยู่ที่โคราช
ที่โคราชอ๋อเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
มีมีนมด้วยผลิตนมผลิตนม
อะไรอะไรอะไรไทยอะไรกันนะเดี๋ยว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 
เป็นสวนที่คล้ายๆสวนน่ะ
สวน
มีเลี้ยงวัวเยอะๆเลย
ฟาร์มโชคชัย
เออไป
เออ
ลมใจจริงจริง
ดอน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 
ดอนดอนอะไร
ดอนเจดี
นี่นี่อยู่กับแม่เลยอยู่ตรงเนี้ย
อะ
อะไร
ดอนโคก
ไม่ใช่
ดอนอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ดอนดอนดอน
เอ้ยไม่ใช่
อะไรล่ะ
อ่าเรียกอีกคำนึงอ่ะ
ดอนดอนดอนโคก
ที่อยู่แกที่เขา
นางลมอ่ะนางลมเขาเรียกว่าอะไร
หอยนางรม วัดดอนหอยหลอด
อ่าถูกแล้วเนี่ย
ก็ถูกแล้วไง วัดดอนหอยไง
ดอนหอยหลอดอ่านี่
ถ้าถ้าเราจะไปฆ่าตัวตายเราต้องไปกระโดดที่หน้าอะไร
อ่าหน้าสะพาน
กระสูงสูงอยู่บนเขา
สะพานอยู่บนเขาเหรอ
หน้าอะไรกระโดดอะไร
หน้าผา
อ่ามีคำว่าผาผาอะไรที่อากาศหนาว
อ่าผาผาซอส
เล็กเล็ก
ผา
สายสาร อ่ะอ่ะผาอะไร
อะไรวะ
อะไรเล็กๆ
ทำหมด
เออ
เออได้แล้วได้แล้ว
ไปญี่ปุ่นที่เที่ยวที่ฮิตที่สุดเลยไปญี่ปุ่นแล้วต้องไปที่เนี่ย สูงสูง
เอ่อเขาเขาเขาฟูจิ
เขาอ่าถูกแล้ว
เขาฟูจิถูกต้องครับ
เขาฟูจิถูกแล้ว
ไปไป
เออไปไหน
เวลาที่เราเอารถไปซ่อมเราจะเอาไปซ่อมที่ไหน
เอาก็ที่อู่ไง
อู่
มีคำว่าอู่
อู่อู่ทอง
เครื่องบินลงอ่ะเครื่องบินลง
อู่ตะเภา
อู่ตะเภา
ไปไหนไปไหน
ถ้าเราเป็นคน
ไม่ออก
หมดเวลา คุณได้ไปเจ็ดที่คูณห้าแล้วก็สามสิบห้าบวกกับอีกสี่สิบเอ็ดนะครับตอนนี้คุณนำอยู่เจ็ดสิบหกคะแนน ถ้าทีมนี้ได้เก้าที่ชนะเลย ถ้าได้แปดปุ๊บ แพ้
ใบดีๆนะใบไปดิลงยิงไหนตั๊ก
เกมนี้ไม่ยาก
คุยกับใครเนี่ยคุยกับพี่ บอกว่าอย่าเล่นนะ
หัวหน้าทีมให้ใครขับครับ
พี่นุ้ยค่ะ
ผม ฮะ
พี่นุ้ย
จานดีกว่าจานครับจานครับจานครับ ผมใบ้ผมใบ้ผมใบ้
เหยียบคันเร่งถึงเลยครับ
ชีวิตจะไปไหนถูกนอกจากพัฒนาการกับรัชดา
อ่ะพี่นุ้ยขับนะครับที่เหลืออยู่เข้าแถวครับเชิญ เราต้องได้เก้าถึงจะชนะนะถ้าไม่ถึงเก้านี่เราตกรอบเลยนะ เริ่ม
เชิญครับไปไหนดีครับ
เราจอดเรือที่ไหนคะ
เออจอดฮะจอดเรือท่า
มีคำว่าท่าครับ
ท่าเรือ
พระอาทิตย์คู่กับอะไร
ท่าท่าพระจันทร์
เก่ง
ครับ ไปไหนดีครับ
ตะกี้ฟาวพระจันทร์
อ๋อ ไปไหนดีครับคุณ
สมุทรสงครามครับผมไหว้ท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณ
เอ่อ ยักษ์
ท้าวเวสสุวรรณ
ลงไปก่อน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 
ว่าวอะไรว่าวอะไร
วัดจุฬา
เออ
วัดจุฬามณี
เออโอเค
เชิญครับไปไหนดีครับ
กษัตริย์จะอยู่ที่ไหน
อยู่วัง
ดื่มกันอะ
วัง
วังอะไร
วังจันทร์วังน้ำจันทร์
มีคำว่าน้ำแล้วครับวังน้ำละ
วังน้ำเขียว
ถูกต้อง
ถูกต้องไป
เวลาเราปรุงอาหารใส่อะไร
น้ำปลาน้ำปลา น้ำปลาเกลือเกลือสมุทรสาคร
มีเกลือมีเกลือ
เกลือเกลือ
เราเรากระเป๋าของปลอมอ่ะมันชอบขายที่ไหน
ลงเกลือ
เออ
ไปไหนดีครับ
ที่ลาวที่ดังๆอ่ะ
หวยหวย ไปไหนดีครับไปไหนดีครับ
มีเนรอะไร
เออมีเนรมีพระ
พระ
พระโล
ไม่ใช่ไม่ใช่
พระราชวัง
พระอะไรตรงข้ามกับหนาคือ
พระพระพระบางหลวงพระบาง
หลวงพระบางโอเคไป
ไปไหนดีครับ
ตรงข้ามกับเนน
พระ พระมกทายก
เออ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  รู้นะ
ไปก่อนเร็วๆมาเถียงอะไรกันเนี่ย
สมัยก่อนพี่เล่นตลกที่ไหน
คาเฟ่สวนอาหาร
ไม่ใช่มีคำว่าพระแล้วเมื่อกี้เนี้ย
อ่าฮะเล่นเล่นตลกที่ไหน
ใช่ เนี่ยเนี่ย
พระรามเก้า
เออ
พระรามเก้า
พระรามเก้าอะไร
พระรามเก้าอะไร
ชื่อเต็มอ่ะชื่อเต็ม
พระรามเก้า
มีคำว่าพระรามเก้าและมีว่าเขา
ถนนพระรามเก้า
มี
ลงไปลงไป
มีคำว่าพระรามเก้ากับมีคำว่าคาเฟ่มารวมกัน
เก้า
พระรามเก้า
เนี่ยเฮ้ยมันตายตายแบบ
พระรามเก้าคาเฟ่
เออ
ตายคาตาย อ๋อ
แข็งแข็งเหมือนอะไร
แข็งเหมือนหิน
หินหินเออจานไปแล้วไปทางไปใหญ่หมาเนี่ยฮะ
เออหินหิน
นี่เป็นอะไรนี่เป็นอะไร
หินปูนหินปูน
เป็นพ่อของแม่เขาเรียกว่า
พ่อของแม่
เราเรียกว่าพ่อพ่อ
พ่อของแม่เขาเรียกเออ
หินได้หิน
ใหญ่ตายได้แล้วเอาไป
ไปไหนจ๊ะ
เออเป็นเครื่องรางเครื่องรางที่เหมือนว่า
วัตถุมงคล
พูดแล้วก็เชื่อแบบ
ของขลังหน้าหน้าทองเอ่อสาริกาลิ้นทอง
มีคำว่าสาริกาครับ
สาริกาสาริกา
นครนายก
นครน้ำตกสาริกา
เออ
ไปไหนดีครับ ไม่อยากให้ขึ้นรถเลย
เรื่องของผม
ไปไหน
จะถามกับเลยนะ
เออ
ประหลัดขิกหลวงปู่ส้วนอยู่ที่ไหน
เออ
เออหลวงพ่ออียังสัตหีบหลวงปู่ส้วนจำไม่ได้
สัตหีบใช่
หลวงพ่ออี
อ้าวแล้วหลวงปู่ส้วน ตีด้วยพวงมาลัยเลยมั้งเนี่ย
ก็บอก หลวงปู่ส้วน
ประหลัดขิกสัตหีบหลวงพ่ออีก็ใครว่าหลวงปู่ส้วน
ก็ฟังพูดอยู่เนี่ยหลวงปู่ส้วนเออ ตัวตบฟรีเลยเนี่ย
อุ้ยแต่น่าจะได้นะมาลุ้นรางวัลลุ้นรางวัล
เอ้า
เยอะเยอะ
ต้องได้เก้าถึงจะชนะและทีมของคุณแพ็กกี้ได้ไปทั้งหมด
เยอะเยอะ เยอะ เยอะอยู่เยอะเลย
ได้ไปเจ็ดที่ครับผมเจ็ดห้าสามห้าบวกสามสิบสองนะครับแพ้ไปหกสิบเจ็ดต่อเจ็ดสิบหก
เสียเวลาตรงพระรามเก้าคาเฟ่นั่นแหละ
แต่โชคดีนะที่พวกคุณนะตะกี้เล่นเกมขับรถกันนะนะสนุกมากนะครับเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะคุณได้ขับรถ Toyota Yaris เอ ที รถ Popular Eco Car ฟังก์ชันครบสเปคคุ้มสุดๆเลยต้องขอบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยนะความเท่ที่ยืนหนึ่งเพราะว่ามาในรูปแบบของ Fastback Design ที่หรูมีความรู้สึกสปอร์ตทันทีนะครับนอกจากขับสนุกแล้วนะครับก็ต้องปลอดภัยกับเขาด้วยเหมือนกันเขาก็มีความปลอดภัยเช่นเดียวกันระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติมีกล้องมองรอบคันเวลาถอยจอดแล้วก็มีระบบช่วยเตือนขณะถอยและยังมีระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างอีกด้วยครับนะฮะคุ้มค่าจัดเต็มขนาดนี้เลยอยากจะให้ไปสัมผัสทดลองขับกันนะครับแล้วก็ไปจับจองกันเป็นเจ้าของพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษได้ที่ศูนย์บริการและโชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศกันเลยนะครับไปได้เลย เอาละคราวนี้สรุปคะแนนไปนะครับคุณไม่ได้ไปต่อแล้วแพ็กกี้ไม่ได้เข้าสู่รอบแจ็คพอตแต่คนนี้ได้เข้าครับเชิญคุณโน้ตมาทางนี้เลย วิธีการเล่นในรอบแจ็คพอตคือเราจะเลือกดาราเข้าไปช่วยเราสองคนคนหนึ่งจากทีมนี้อีกคนหนึ่งจากทีมนี้ทีมตัวเองเลือกใคร
ขอพี่เจนนี่แล้วกันครับ
อ้าวคุณเจนนี่มาอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลย ฝั่งนี้เลือกได้เจนนี่เก่งๆไปแล้ว ฝั่งนี้คุณเลือกใครมีพี่นุ้ยพี่ตั๊กแล้วก็พี่บอล
ผมเองแล้วกันเอามา
พี่ตั๊กครับผม
ตัดสินใจได้เฉียบคมมากน้อง
แน่นอนครับเพราะว่าผมจะเอารางวัลไปซื้อโซฟาใหม่ให้พี่
พี่ทำเป็นเขาเน้นเรื่องนี้บ่อยอะ
พร้อมหรือเปล่าครับ หนึ่งแสนบาทคุณมั่นใจว่าคว้าได้นะเดี๋ยวมาดูกันครับช่วงหน้ากลับมาสักครู่เดียวจ้า
สำหรับเกมไปไหนดีครับนะครับก็จะมีความยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าด้วยที่ว่าสถานที่ของเรามันมีเยอะมากมายเนาะกระจายทั้งไทยทั้งต่างประเทศก็จะมีอยู่ข้อหนึ่งนะครับคุณแซกอะไปใบ้ให้กับแม่ฮายครับไม่รู้ไปใบ้ท่าไหนออกไปทางนั้นเลยครับกว่าจะได้คะแนนข้อนี้มาเนี่ยก็ทุลักทุเลพอสมควรนะครับเพราะว่าแกใบ้ได้แบบ สุดโต่งจริงๆ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งคำนะครับที่น่าได้คะแนนมากๆก็คือคำว่าวัดท่าไม้นะครับน้องแซกเนี่ยก็ใบ้ไปแล้วได้ทั้งคำว่าวัดได้ทั้งคำว่าท่าแล้วขาดอยู่แค่คำเดียวก็คือคำว่าไม้ใบ้ยังไงก็ใบ้ไม่ถูกซึ่งผมก็มองว่าเออเราก็น่าจะใบ้เป็นสติ๊กเกอร์ท้ายรถไปเลยข้อนี้ไม่งั้นน่ะได้คะแนนไปแล้วสำหรับเกมนี้นะครับก็ทำให้ทีมของผมเนี่ยชนะทีมน้องแพ็กกี้ไปแล้วก็เข้าสู่รอบลุ้นรางวัลแจ็คพอตเงิน หนึ่งแสนนะครับยังไงฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับให้กำลังใจผมนะครับเข้าไปเล่นลุ้นรางวัลแจ็คพอตเงิน หนึ่งแสนนะครับเพื่อคว้าเงินรางวัลนี้กลับบ้านให้ได้นะครับ